สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ 2 ถุงมือใหม่นะครับ ที่อัปเดตมาใน Slap Battle นะ ซึ่งถุงมือแรกมีชื่อว่า Killer Fish นั่นเอง ส่วนอันที่ 2 นะครับ ถุงมือชิ้นที่ 2 มีชื่อว่า Alchemist นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ก็ตัวถุงมือแรกเนี่ยนะครับ จะเป็นถุงมือที่เสีย Robux นั่นเองนะครับนะก็คือ Killer Fish นั่นเอง ซึ่งวิธีการที่เราจะรับได้นะครับนะ เราจะต้องไปที่ช่องแชทหลังจากนั้นให้เราพิมพ์ตรงช่องแชทว่า Killer Fish นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรากดส่งนะครับ เราจะถูกวาร์ปไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับนะ จะบอกว่าถุงมือนี้นะครับใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็คือถ้าเกิดตายเราต้องซื้อใหม่นะครับส่วนไอตัว
นะ
skill ของถุงมือนี้นะครับ มันก็จะเหมือนถุงมือ Fish เลยนะครับนะ ก็คือเมื่อกด E เนี่ยตัวเราจะกระเด็นนั่นเองนะครับนะ ซึ่งมันเหมือนกันแต่แค่ cooldown เร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยนะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จเราก็จะถูกว้ามาที่นี่นะครับนะ ซึ่งให้เรากดคลิกที่ตัวปลาเพื่อซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเสีย 99 Robux นะ ถ้าใครมี Robux พอหรืออยากจะลองใช้ถุงมือนี้ก็สามารถลองได้นะครับนะ ต่อมานะครับวิธีการรับ Alchemist นะครับนะ ทุกคนต้องใช้ถุงมือที่เป็นถุงมือ Park นะครับ หรือว่าถุงมือสีเขียวที่เป็นถุงมือติดเชื้อแหละ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องตีคนในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับให้ครบ 12 คนนะครับนะ โดยที่เขานั้นจะต้องติดเชื้อตายนะครับนะ คือถ้าเราใช้ถุงมือนี้ฆ่าครบ 12 คนแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตาเท่ากับว่าเราได้ตัวถุงมือนี้มาฟรีๆนะครับ โอเค เรียบร้อยผมได้มาแล้ว skill ของถุงมือนี้นะครับ เมื่อเราใช้ตัวถุงมือนี้เนี่ย ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีวัตถุดิบอยู่รอบ map เลยนะครับนะ ซึ่งเราสามารถเก็บมาใช้ปรุงยาได้นะครับ และถ้าเมื่อเรากด E นะครับ จะเป็นการเสกหม้อมานั่นเองนะครับ เมื่อเราเสกหม้อมาแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถหาวัตถุดิบมาเพื่อเอามาใส่ในหม้อได้นะครับนะ ซึ่งตัวยาที่เราสามารถปรุงได้นะครับ จะมีอยู่ 16 แบบนะครับนะ ทุกคนสามารถไปดูใน YouTube ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่สอนทำให้ดูแบบเต็มๆหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ก็เดี๋ยวผมจะปรุงยาให้ดูนะครับนะ ซึ่งยานี้เนี่ยจะเป็นยา Nightmare นั่นเองนะครับ วิธีการทำยา Nightmare นะครับนะ ทุกคนต้องใช้ตัว Dark Root หรือว่าไอตัวกิ่งไม้ดำๆนะครับนะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นเอง เมื่อทุกคนใส่ในหม้อเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดคลิกนะครับ เมื่อเรากดคลิกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวยามานะครับนะ เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเราก็จะติดสถานะหลอนเหมือนถุงมือ Nightmare นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับวิธีการปายาหรือ potion นะครับให้เรากดคลิกค้างนะครับนะมันจะเป็นการปานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับนะเราสามารถเกรียนคนได้นะ อย่างถ้าเราได้ยาไม่ดีมาเนี่ยเราก็ปาใส่เขาก่อนเลยนะครับ <laughs> skill ของตัวถุงมือ Alchemist ก็มีเท่านี้แหละครับนะ ก็จบกันไปแล้วกับคลิปสอนรับถุงมือใหม่ 2 ชิ้นนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord ติดตามแฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ